เฮ้ยแกจำพี่อะไรที่ฉันคุยด้วยเมื่อ3 เดือนก่อนได้ปะ
ทำไมอ่ะ
เขาขอฉันเป็นแฟนเลย
เฮ้ยจริงดิไหนมาดูดิหน้าตาเป็นไง
แกเข้าเฟซฉันเลย ฉันเช็ค relationship แล้วเป็นไงเป็นไงขาวตี๋หล่อดูเนี่ยกับเสื้อตัวเก่งเขาเลยนะสีเขียวกับกางเกงขาดขาดเนี่ยดูสิดูมอเตอร์ไซค์สิโคตรหล่อโคตรเท่โคตรสุภาพบุรุษเลยแก เนี่ยขนาดมือฉันนะเขายังไม่เคยจับเลยอะ
เฮ้ยคนเดียวกันบอกว่าแก
เออดีละปะ
เอาเฮ้ยยังไม่หายเหรอแก
ข้าวเหนียว ช่วยให้ก้างปลาและสิ่งแปลกปลอมหลุดออกจากลำคอได้ง่าย
นี่แกจะใส่แว่นทำไม
เป็นฟังความเศร้าตาช้ำหมดแล้วเนี่ยพี่อเล็กนะพี่อเล็กมีแฟนแล้วก็ไม่บอกมาหลอกฉันกันอยู่ได้
ว่าสูงขึ้นฉันหน้าอ้วน
หนักมาก อาบากร้องไห้หนักมากกูโสดต่อหน้า
ฉันว่าพี่ปีเตอร์ก็มา
ปีเตอร์
แต่แกหยุดร้องก่อนไหม
เหมือนเศร้าอ่ะ
แกดูลูกชิ้นฉันสิ มาฉันช่วย
มึงลองเปิดฝาดู โอเค ฉันดีขึ้นแล้ว
ทำไมน้ำตาแกยังไม่หยุดไหลวะ
เฮ้แต่ว่าพอเหอะปอดจะบวมอยู่แล้ว
น้ำตาเทียมช่วยให้ไม่เหนื่อยกับการร้องไห้จริงแต่ต้องใช้อุปกรณ์และคนรอบข้างช่วย
อ่ะกินซะจะได้หายเครียด
ไม่กินอ่ะอ้วน
ชะนีดออะไรเอ่ยน่ากินที่สุด
ฉันรู้
ดออะไร
ดอ
คือหยุด <laughs> ตกรอบไปเลยจ้ะนู่นดอเอ่ยดอเด็กโต๊ะนูน
มากับชะนี
อุ้ย
โอ้ยดูจะสิงกันอยู่แล้วนั่นน่ะ
โอ้ยไม่ฉันว่าแม่เขาชัวร์แม่แก่ขนาดนั้นนะแก
น่าใช่อยู่แก ดูเหนียว อีอเล็กซ์แกตาย
นี่แกฉันว่าแกจะตายก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันเหล้าขาว
เมาอ่ะแก เออเมาอ่ะ
มะขามเปียกมีกรด AHA ช่วยแก้อาการเมาค้างและลดปริมาณแอลกอฮอล์ออกจากร่างกาย
เออดีกว่ามึง มากระทืบโลงเหรอ
ยุบหนอ พองหนอ ในที่สุดฉันก็ละทางโลกได้ แก ฉันว่าฉันลืมได้แล้วแหละ
ฉันเอง ทำไม หน้าฉันซีดไปหรอ หน้าฉันซีดไปหรอ
หน้าแกไม่ซีดหรอก หน้าฉันซีดกว่าแกอีก ปากฉันก็ซีดกว่าแก
เติมซะหน่อยไหมล่ะ
คนละสีด้วย ฉันว่านะ ต่อให้พี่อเล็กมายืนอยู่ข้างหน้าฉัน ฉันก็พร้อมที่จะเผชิญหน้าเขาอย่างสง่าผ่าเผย ฉันปลุกแกเช้าไปเหรอ แก ฉันว่าฉันไหว ฉันไหว หาย เออ กูว่ามึงกินเถอะ มึงคงต้องการกว่ากูอะอ่ะ กูแกะให้มึงด้วย เออ กูคงปลุกมึงเช้าไปจริงๆเนาะ เออ มึงลองกินดูอ่ะ กินกูป้อนกูป้อนกูป้อนเลย เอาอีก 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 เออ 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 เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมพอละพอละพอละกูไม่ให้มึงกินละ
การนอนควรพักผ่อนอย่างน้อยวันละ8 ชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายซ่อมแซมและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว
ฉันจะลืมเขา ฉันจะมีชีวิตใหม่ ฉันจะเปลี่ยนไป ฮึบ ฮึบ โอ๊ย ตะคริวตะคริวแดกโอ๊ย
เป็นอะไรมากไหมครับ
พี่ปู
ตะคริวที่เป็นเมื่อกี้
หาย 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 หาย
หน้าเหียกช่วยลดอาการอ่อนแอของเพศตรงข้ามให้ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว